พูดกันถึงของแพงกันใช่ไหมคะอุ้ยแทบจะซับน้ำตากันบ่ไหวเลยนะช่วงนี้นะ ปรากฏว่าโอ้ของแพงยกขบวนมาเป็นพาเหรดเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็จะดีเดย์หลายๆสินค้า ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นนะคุณก้อยนะอะอย่างคนดังดาราเนี่ยนักร้องนักแสดงเขาก็กระทบเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไอ้ก้องไอ้ก้องห้วยไร่นะคะ บทเพลงก็บทเพลงอะไรนะ บทเพลงอะไรนะทีมงานบทเพลงของของ
ค่ะถามก่อนนะ <laughs> ถามก่อนนะดิฉันฟังมาหลายเพลง
<laughs> ของคุณก้องห้วยไร่ เอ๊ะทำไมนี่ดิฉัน
จำไม่ได้
ค่ะ ไม่ใช่จำไม่ได้คือนึกอยู่ในในหู
คือมันหลายเพลงไงมันหลายเพลงเดี๋ยวบอกผิดเดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิดเออ
อ่าในในหัว อ่าหลายเพลงนะ นักร้องชื่อดังนะคะ คุณก้องห้วยไร่นะคะ ออกมาโพสต์ระบายผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะ ถึงราคาน้ำมันที่แพงขึ้นแล้วก็เปิดเผยว่า ตื่นมาเติมน้ำมันไปทำงานเพื่อหาเงินมาเติมน้ำมันไปทำงานแล้ว เอาเงินมาเติมน้ำมันไปทำงาน เราถึงจะได้มีเงินมาเติมน้ำมันไปทำงานจนรถมีน้ำมันจากนั้นก็ไปทำงาน มึงเข้าใจกูบ่นี่ เข้าใจบ่เข้าใจบ่เข้าใจแล้วค่ะไอ้ก้องเข้าใจแล้วนะคะ เข้าใจตรงทำงานอันเหตุงานเอาเงินมาเติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้วก็ไปเหตุงานเหตุงานแล้วก็มาเติมน้ำมันวนอยู่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอโพสต์นี้ออกไปค่ะ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับแห่กดไลค์สนั่นเกือบแสนไลค์แล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิน้ำมันแพง จะเอาควายมาขี่ในกทมแล้ว หาเงินเติมแต่น้ำมันถูกต้องที่สุด สองพัน เท่ากับ สอง วันครับเสียหัวจะปวดกับคำว่าแล้วก็ความรู้สึกเดียวกันเลย เออ นี่นะคะ หัวจะปวดจริงๆ หัวจะปวดจริงๆ
ค่ะ
เรื่องของเติมน้ำมันนะ เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เงินเดือนออกเนี่ย เงินเดือนเหมือนวิ่งผ่าน เหมือนวิ่งผ่านน้ำตอนหน้าหนาว
ค่ะ
ผ่านไปแล้วก็ผ่าน ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป นี่ดิฉันเห็นแคปชั่นหนึ่งดิฉันชอบมากเลยเมื่อเช้า
ค่ะ
ไฟที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะ ไม่รู้ให้แสงสว่างจริงหรือเปล่านะ คือไฟอะไรคุณก้อยรู้ไหมไฟแนนซ์ไง
โอ้โห
ไฟแนนซ์นะคะ
จี้ตูดมาแล้วอะไรอย่างนั้น
ทำให้เราตื่นตัวอยากจะลุกขึ้นมาทำงานนะคะ
ค่ะ ไม่ส่งก็ไม่ได้ดอกเบี้ยก็พุ่งนะเดี๋ยวติดเคดงเครดิตบูโรเออมันเป็นอีกหนึ่งไฟที่เล่นกันมาคุณเอ้ยฉันไม่หาเลยนะดิฉันไปหาเลยนะสรุปนี่คุณก้องห้วยไร่ดังเพลงอะไรมัน
เออนะคะ ค่ะเอออ่ะ นี่ ดีมากค่ะ เพลงอย่างคะเพลงอย่างคะ
มันคาใจไซวาสิบถิ่มกันร้องได้ไหมคะ
โอ้ ไสวาสิบอทิมกัน อันไหนว่าจะไม่ทิ้งกันไง
เออ อ่า
เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะผู้ชมบอทิมบอทิมนะคะบอทิม แต่ถ้าน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ
อ่า
ก็อย่าทิมกันนะคะ รับๆกันขึ้นรถไปด้วยนะคะ เอ
อ่าเห็นใครอยู่ข้างทงข้างทางไปทางเดียวกันเพื่อนร่วมงงร่วมงานก็ไปด้วยกันช่วยกันประหยัดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะอ่ะนี่ก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะของดาราศิลปินในวงการ
อ ค่ะ อ่า คุณทองดีมาแล้วสวัสดีค่ะ คุณทองดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ คุณทองดีเป็นแฟนคลับรายการของเรานะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมท่านอื่นๆเช่นเดียวกันนะคะที่ติดตามรับชมอยู่ก้อยฝากด้วยนะคะแชร์ไปยังหน้า Facebook ของคุณผู้ชมแล้วก็แชร์ไปยัง Facebook กลุ่มด้วยนะคะที่สำคัญค่ะร่วมพูดคุยกันได้นะว่าช่วงนี้เนี่ยข้าวของมันแพงจริงๆคุณผู้ชมปรับตัวยังไงเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆนะคะได้มีการเอามาประยุกต์ใช้ดูซิว่าจะเป็นยังไงในช่วงแบบนี้
ค่ะ แอด ฉันเห็นนะแอด แอดบอกว่าเรื่อง
แอดว่าไง
แอดบอกว่าเรื่องน้ำมันฟังแล้วแอดก็หัวจะปวดเหมือนกัน
เออแอดมีให้กู้สักสองร้อยไหมคะน้ำมันหมด
เออ นี่นะคะ ใช่เดี๋ยวต้องกู้แอดและแอดมินของเราน่ารักมากเลยนะแต่ยังไม่ให้พี่ติดรถกลับไปด้วยเลยนะเนี่ยแอดมิน
ค่ะ อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อหน่อยคุณผู้ชมไปดูเสียงสะท้อนนะคะของประชาชนที่อุทัยธานีซึ่งก็มีการลงไปพูดคุยไปสัมภาษณ์นะคะเรื่องของการใช้รถใช้น้ำมันนี่แหละว่าเรื่องของการเดินทางเป็นยังไงกันบ้างไปพูดคุยนะกับประชาชนที่เดินทางมาเติมน้ำมัน
เออ
ที่สหกรณ์การเกษตรหนองฉาง ที่เทศบาลหนองฉางอุทัยธานีเนี่ยคุณเอื้อยรถมารอคิวแบบนี้เลยนะคะเขาก็นี่น้ำมันมันขึ้นแต่ก็จำเป็นต้องใช้รถใช้
ค่ะ ยังไงมันก็ต้องเติมนะ
ถนนใช้ทุกอย่างมันก็เลยต้องเติมน้ำมันน่ะ
เออ มันจะเติมน้ำเปล่าก็ไม่ได้นะ
เออเขาก็เลยมาต่อคิวเติมน้ำมันอย่างนี้ล่ะค่ะถึงแม้ว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นจำนวนปริมาณของประชาชนที่นำรถเนี่ยมาเติมน้ำมันลดน้อยลงแล้วนะคะคุณผู้ชมเขามีหลายอาชีพเลยนะที่มาเติมน้ำมันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นช่างซ่อมรถข้าราชการพี่ๆคนขับรถนะคะหลากหลายอาชีพที่มาเติมน้ำมันที่แห่งนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะที่พูดถึงปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแพงนะคะ
อ้าวรถยนต์มีทำไมไม่ใช้ครับ
ใช้ใช้มอเตอร์ไซค์ครับรถยนต์ ไม่ไหวน้ำมันมันแพง
ครับอืม
ดีดีแล้วเดินดีกว่า
ครับอืม
ต่อไปจะใช้จักรยานแล้วช่วงน้ำมันแพงขนาดนี้
อ๋อ ครับอืมได้หันมาใช้มอไซค์แทน
ใช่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 รถยนต์ก็เอาไว้เวลาจำเป็น
ครับ อืมครับ
สองร้อยสิบบาทค่ะ
เติมแบบนี้เอาไปทำอะไรครับพี่
อู่ซ่อมรถล้างได
อ๋อเอาไปล้างไดล้างอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ครับแล้วอย่างเงี้ยราคาน้ำมันแพงขึ้นขนาดเนี้ย
เราก็เราก็ขึ้นตาม
เราได้รับผลกระทบไหม อ๋อเราก็ขึ้น
สมมติว่าค่าแรงร้อยห้าสิบก็ขึ้นเป็นสองร้อย
อ๋อครับเพิ่มเพิ่มให้เขาไป
ใช่ครับ
เออครับอืม
เลยอะ
เป็นไงอ๋อยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เป็นไงบ้างครับช่วงนี้คนมาเติมเยอะไหมหรือว่าไง
ค่ะ ก็เยอะค่ะแต่คนนึงก็เติมไม่เติมรถได้เยอะแต่เติมกันไม่เยอะ
อืม อ๋อรถแบบเยอะแต่เติมกันไม่เยอะเติมเติมทีละเท่าไหร่อะ
ค่ะ สองร้อยสามร้อยเคยเติมห้าร้อย
ครับ
เติมตังค์เยอะแต่
พัน
ครับอืม
น้ำมันให้เขา
ราคาน้ำมันสูงมากครับ
ครับอืม
ใช้ลำบาก ตอนนี้ผมต้องหันมาใช้มอเตอร์ไซค์แล้วครับ
ครับอืม
เพื่อประหยัดน้ำมันหน่อยครับ
อ่าแล้วเรามีวิธีการเดินทางยังไงกำหนดการเดินทางไงไหมว่าเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อประหยัดเนี่ย
ก็ เพื่อประหยัดก็ขับเบาๆอะครับ
ครับอืม
ครับ คือขับเบา
อ๋อครับแต่แต่เปลี่ยนมาใช้มอไซค์แทนรถยนต์
ๆครับ
ครับ
คือประหยัดกว่าเยอะ
ครับอืมราคาน้ำมันในช่วงเนี้ย
โอ้โห
ฮะ
มันแพง
แพงมากเลยครับแล้วเรามีวิธียังไงที่จะลดต้นทุนประหยัดค่าน้ำมันได้บ้าง
ไม่รู้นะจะมีวิธีอะไรเนี่ยมีเครื่องจักรทั้งนั้นเลยนะ
ครับต้องจ่ายอย่างเดียวเลย
จ่ายอย่างเดียว มีมันเป็นรถเกี่ยวข้าวไง
ครับอ๋อรถเกี่ยวข้าวเนาะแล้ว
เกี่ยว
แล้วเราปรับเพิ่มราคาไหม
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เพิ่ม
ค่า ครับอ่าตอนนี้เกี่ยวอยู่ที่ไร่เท่าไหร่อะ
สี่ร้อยห้าสิบ
อ้าวอ๋อก็ยังถูกอยู่
ก็ก็น่าน่าจะขึ้นห้าร้อยนะ
ครับราคาน้ำมัน
ก็ ไปไหนมาไหนลำบากหน่อยแล้วก็ ต้องอยู่กับที่นานๆ
อืม ครับอืม
เพราะว่าน้ำมันมันขึ้น
อืมแล้วเรามีวิธีประหยัดยังไงไหม
ก็ก็พยายามใช้ชีวิตอยู่กับบ้านให้มากที่สุด
อ่า
ก็จะใช้เป็นจักรยานบ้าง
ครับอืม
ใช้เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์บ้างถ้าไปไกลนิดนึง
ครับอ๋อแทนแทนประหยัดไปนะ
ครับ save ตัวเองหน่อย
ครับ อืมพี่เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับเอ๊ะราคาน้ำมันช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ทำงานเนี่ยเกี่ยวกับน้ำมันโดยตรงเลย
ครับอืม
คือเคยเติมเท่านี้อะ แต่มันเพิ่มขึ้นมาอีกอะ
ครับรายจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะไหม
ใช่ กระ กระทบเยอะมากเลยค่ะ
ครับแล้วเรามีการวางแผนอะไรไหมเวลาเราจะไปไหนหรือว่าออกจากทำงานเนี่ย
วางแผนว่าตอนเนี้ยกระบะรถเก๋งอะไรไม่ใช้เลยใช้แต่มอไซค์
ครับ
แค่ไปอุทัยก็ไปมอไซค์
อ๋อไปทำงานใช้มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย
ก็มอ เพราะว่าจริง ๆ ก็คือถ้าเกิดแบบเราไม่ทำงานตรงนี้ ใช่ไหม
ครับอืม
คือวันว่างอะจะไปอุทัยอะ คือพี่ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นมอไซค์อะ
อืม อ๋อขับรถไปไทยห้าไปกลับห้าสิบกว่าโลเนี่ย
ใช่พี่ต้องประหยัดอะ
ต้องต้องใช้มอเตอร์ไซค์
ใช่ แต่ทุกวันทำงานนี่คือใช้มอไซค์อยู่แล้ว
ครับอ๋อไม่ไม่ไม่ใช้รถกระบะรถเก๋งเลย
แต่เคยเติมเต็มถัง เคยเต็ม เต็ม เต็ม เต็มถังเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ต่อวันที่ทำงานอะนะ
ครับอืม
เพราะว่าพี่จ่ายบิล บิลค่าไฟไง
ครับอืม
เออเค เคย เคยทุกวันนะที่ไปทำงานน่ะคือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเป็น ร้อย ร้อยกว่า
ครับโอ้ร้อยกว่าเลยเหรอ
ร้อยกว่า ใช่
หนักอึ้งเลยไหม
ใช่
โอ
เค้รียด <laughs>
ครับอันนี้อันนี้คือวิธีการประหยัดคือไม่ใช้รถใหญ่เลย
ไม่ใช้รถใหญ่
ครับ
คืออันไหนประหยัดได้คือประหยัดเลยค่ะตอนเนี้ย
ครับอ๋อ
แล้วรายรับ รายจ่ายมันเยอะ รายจ่ายคือมันไม่ได้ไม่เยอะ เราก็ประหยัดอยู่แล้ว แต่ว่านิด
ครับอืม
ๆ หน่อย ๆ มันก็เป็นเงินแล้ว ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ <chuckles>
อืมเนี่ยค่ะเสียงสะท้อนนะคะจากประชาชนที่อยู่ที่อุทัยธานีส่วนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยคุณผู้ชมว่าลดการใช้รถยนต์นะคะแล้วก็หันมาใช้รถจักรยานยนต์แทนบางท่านเนี่ยบอกว่าใช้จักรยานแทนด้วยนะแล้วก็อยู่บ้านเออ
ปั่นเอา ถ้าใกล้ใกล้ๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
หลายคนก็โอ้อยู่บ้านนี่นึกถึงยุคโควิดตอนนั้นเลยนะคุณก้อยนะที่อ่าเหมือนมีมาตรการอยากจะให้อยู่บ้านกันเยอะๆนี่อาจจะโควิดอาจจะผ่อนคลายหลายๆมาตรการลงไปแต่ก็ยังค่งอยู่แต่ก็เออเลือกที่จะอยู่บ้านเพราะว่าน้ำมันแพงอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เรื่อง
ค่ะ ใช่ ใช ไปไหน ก้าวออกก้าวออกจากบ้านก็เปลืองตังค์
ใช่ ใช่แต่การอยู่บ้านเนี่ยมันมันไม่สามารถทำได้ทุกครอบครัวนี่ต้องเข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมบอกว่าน้ำมันแพงก็บ่ต้องไปไสสิไปไสกะย่างเอาเด้อน้องแมนค่ะแมนย่างเอาไก่ไก่กับพ่อย่างได้เนาะค่ะอ้ายเนาะเออ
อืม เออนั่นน่ะสิคะ
อ่ะย่างเอากับออกกำลังกายนะคะย่างเอานี่คือแปลว่าเดินนะคะไม่ใช่ย่างนะ
ค่ะ ไม่ใช่ย่างไม่ใช่ย่างอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
ย่างอ่าเดินนะคะเดิน แอดมินโสดไหมครับอุ้ยแอดมาตอบด้วยนะแอดนะมีท่านผู้ชมถามว่าแอดมินโสดหรือเปล่านะคะอ่านะคะแต่เอื้อยนะโสดนะอันนี้ไม่เกี่ยวเขาไม่เขาเขาไม่ได้ถามเราเขาไม่ได้ถามเรา
ค่ะ นั่นไงขายของ <laughs>
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวทักทายกันนะคะทั้งสองช่องทางนะคะรับชมข่าวกันแล้วก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้คลายเครียดกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเครียดเรื่องของแพงนะคะเดี๋ยวผ่อนคลายกันไปอุทัยธานีน้ำมันแพงใช่ไหมคุณก้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
อีกหนึ่งตัวเลือกพอน้ำมันแพงรถที่เติมน้ำมันเนี่ยก็เอ๊ะหลายคนก็อยากจะจอดไว้เพราะว่าเดี๋ยวขับออกไปก็ต้องกินน้ำมันทีนี้อีกหนึ่งทางเลือกคือรถไฟฟ้า
่ อืม ใช่ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่โคราชบอกจักรยานไฟฟ้าขายดีนะคะ แต่ทีนี้ที่อุทัยธานีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ายอดขายพุ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะ ครั้งที่แล้วเราก็นำเสนอว่ารถยนต์เนี่ยเขาก็ไปติดแก๊สกันใช่ไหมแล้วก็มีจักรยานไฟฟ้าที่ขายดี แต่ที่นี่อะมาดูยอดรถยนต์อ่ายอดรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากันหน่อยนะคะ ร้านที่จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าก็มียอดขายเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่ร้านมารวยอำเภอทับทันเนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่จำหน่ายจักรยานไฟฟ้า มีจักรยานไฟฟ้าให้เลือกหลายรุ่นหลายรูปแบบ เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าช่วงนี้มีประชาชนมาเลือกซื้อจักรยานไฟฟ้ากันเพิ่มขึ้นทำให้ที่ร้านมียอดขายเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวดิฉันขออภัยนะ อันนี้คือจักรยานไฟฟ้านะคะอ่าจักรยานไฟฟ้านี่ท่านผู้ชมเห็นไหมหลากสีสันแบบนี้นะคะ เพราะตอนนี้ประชาชนต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันในระยะยาวประกอบกับจักรยานไฟฟ้าแต่ละรุ่นแต่ละแบบนั้นชาร์จไฟฟ้าครั้งละไม่ถึงห้าบาท
ค่ะ
นี่ดิฉันก็แอบซื้อให้ที่บ้านนะ ซื้อให้หลานๆกับคุณแม่นะคะ แต่ว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยอาจจะใจเย็นๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมเขาจะมีแรงส่งของเขาอยู่นะคะ
มันอาจจะไม่เร็วใช่ไหม <chuckles>
อุ้ยแต่ ปั่นขับสนุกนะคุณก้อยนะขับสนุกดีนะคะเขาจะสามารถวิ่งได้ระยะทาง
ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร บางรุ่นมากกว่านั้นก็แล้วแต่รุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนถ้าเป็นคนที่แข็งแรงก็จะใช้ใช้รุ่นคล้ายๆกับจักรยานยนต์ไปเลย ทั่วไปราคาตั้งแต่ แปดพัน จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นคนที่มีอาชีพค้าขายต้องขนของจะใช้แบบสามล้อเห็นไหมคะนี่ อันนี้เหมาะเหมาะไปตลาดไปตลาดมากนี่นะคะ
ค่ะ
คุณลุงคุณป้าคุณแม่นะคะเพราะว่าใส่ของได้เลยนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน จนถึง สองหมื่นแปดพัน บาทนะ ก็ครึ่งหนึ่งของรถมอเตอร์ไซค์อ่ะคุณก้อยนะ ราคาหลักหมื่นนะคะ
อืม
ถ้าคันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะสามารถประหยัดค่าน้ำมันไปได้เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
คือเหมือนกับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
ค่ะ
ลองมาจากรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช
เพราะถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องใช้น้ำมันไงคุณก้อย
่ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้านี่เขาก็ไปแบบไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องปั่นแบบเหนื่อยมากเขาก็บิดไปเลยนะคะ
ชาร์จไฟฟ้าอืม
บิดไปเลยค่ะ อ่า นี่ เออ
เห็น
รถซื้อแกง จะแพงได้ยังไง
ค่ะ อา
อะจำเพลงนี้ได้ไหมคะ นี่นะคะ
<chuckles>
นี่ไปขับไปซื้อแกงได้สบายเลยน่ารักเชียว นี่นะคะ
อา
เออ นี่นี่นี่แต่ว่ามันก็จะมีระยะทางอยู่นะ
ค่ะ
เออ ก็อาจจะซิ่งได้ไม่มากนะ
ใช่ๆ
เออแต่คุณลุงคุณป้าท่านก็ไม่ซิ่งหรอก
ก็ระมัดระวังในการขับขี่นะคะนิดหนึ่งใช
ออกไปถนนหนทางดูๆกันหน่อยนะคะ
่
ดูๆกันหน่อยก็น่ารักดีนะคะท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเพราะว่าถ้าเรายอมลงทุนเสียเงินหลักหมื่นตั้งแต่
อา
แปดพัน ใช่ไหมถึงหลักหมื่นนะคุณก้อยนะกับค่าน้ำมันรถจักรยานยนต์ที่เติมใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะจะช่วยลดได้เหมือนกับรถยนต์ที่เขาไปเลือกที่จะติดแก๊สแต่ว่าเตือนกันหน่อยนะท่านผู้ชมพอพูดถึงจักรยานไฟฟ้าพวกเอื้อยเนี่ยก็เกือบเคยจะโดนหลอกคือมันจะมีช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะมีโจรหรือมิจฉาชีพเนี่ย
มิจฉาชีพ
หลอกขาย
ในออนไลน์อย่างนี้ป่ะคะ
ในออนไลน์แล้วบอกว่าอุ๊ยคันพันสองพันอันนี้ถ้าราคาประมาณนี้น่าจะปลอมนะน่าจะโจรด้วยเพราะฉะนั้นทางที่ดีไปซื้อที่ร้านดีกว่าพอซื้อที่ร้านเห็นไหมเขาจะมีใบรับประกันได้เห็นของจริงได้เลือกสีด้วย
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าซื้อออนไลน์อย่าไปเชื่อนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเตือนกันอยู่เรื่องขายจักรยานไฟฟ้าราคาคันละพันสองพันอุ้ยตกอาจถูกแบบ
ค่ะ พันสองพันคุณเอื้อย
อ่า
มันก็เป็นรถจักร่ยานก็แพงกว่าแล้วไหมถ้าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยราคานี้คงหาซื้อไม่ได้
ค่ะ ใช อืม ค่ะแต่ทีมงานบอกว่าอ่ะออนไลน์ก็ขายได้ก็มีร้านจริงๆนะ
ค่ะแต่ตรวจเช็คกันหน่อยอืม
อาจจะมีการนัดดูอ่านัดเช็คหรือว่าเช็คอ่าเช็คในมุมต่างๆอ่ะยอดวิวยอดรีวิวมีของจริงไหมมีหน้าร้านไหมมีเว็บไซต์ไหมก็ไปเช็คกันแบบนั้นออนไลน์ก็มีนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเอื้อเองก็เคยเกือบจะโอนเงินแล้วเห็นแก่ของถูกไงคุณก้อยไงเออแต่เรา
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โหตาลุกวาวเลยใช่ไหมพันสองพัน
อ่าเรารู้ทันเราดูข่าวก่อนนะคะอ่ะเตือนกันไว้นะคะ
ค่ะ ซื้อของเดี๋ยวนี้นะคะ ช่องทางออนไลน์มันก็สะดวกสบายนะคุณผู้ชม แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะ ว่าร้านนี้มีตัวตนจริงๆ ไม่ใช่มิตรที่แฝงตัวมาเป็นมิตรเลยนะ คุยดิบคุยดีสรุปมิจฉาชีพนะคะอ่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็พูดคุยกันอย่างคึกคักเลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่พูดคุยกันเข้ามา ทีนี้ค่ะ ไปดูกันที่โคราชหน่อยคุณผู้ชมโคราชเนี่ย อย่างที่เรานำเสนอกันไปนะคะ ผู้ประกอบการรถขนส่งนะ ปรากฏว่าเขาก็ลดเที่ยวโดยสารลงคุณผู้ชมหลังจากที่มันเจอพิษเศรษฐกิจนี่แหละ ประชาชนเนี่ยก็หันมาใช้รถใช้ถนนนะ น้อยลง แต่ว่าก็ยังคงได้รับผลกระทบนะ ซึ่งวันนี้จะเป็นข่าวดีหรือเปล่า ข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการ แต่อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับผู้โดยสารนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการปรับราคาเที่ยวรถนะคะ เพิ่มขึ้น ปรับราคาผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนี่แหละ ถ้าเกิดว่าโดยสารมานะ เพราะว่าเขามีการประชุมหารือการเตรียมปรับราคาค่าโดยสารขึ้นอีกกิโลละ ห้า สตางค์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการรถโดยสารค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีผลในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้คือสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองโคราชค่ะ ไปพูดคุยกับคุณจันทิชาวงสุวรรณ เป็นพนักงานจำหน่ายตั๋วรถสายโคราชอุดรนะคะ เพื่อนบอกว่าแบบนี้ หลังจากที่มีการประกาศว่ามีการปรับราคาค่าโดยสาร ตัวเองก็รู้สึกโอ้ยดีใจหลาย เพราะว่าตอนนี้นะค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการรถโดยสารทุกบริษัท โอ้ยค่าใช้จ่ายหลายอีหลีแต่ละมือสูงสูงบ่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้น ค่าโดยสารที่มันกะถูกลงซุมือ แต่ว่าผู้โดยสารเองก็ยังซ้ำเก่านะคะ เขาบอกว่าเนี่ยทุกค่าเนี่ยค่าน้ำมันมันก็แพง ค่าที่จะมาเติมเบี้ยใบรายทางเนี่ยก็สูงขึ้นค่าใช้จ่ายมันสูง แต่ผู้โดยสารเท่าเดิมเขาก็เลยได้รับผลกระทบ พอมีการปรับราคาขึ้นนะคะ กิโลเมตรละห้าสตางค์เขาก็บอกว่าก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ขึ้นราคา เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็สามารถพยุงธุรกิจให้เดินต่อไปได้นั่นเอง ทีนี้เขาอยากฝากไปถึงรัฐบาลนะคะ ขอวิงวอนนะไปยังรัฐบาล นอกจากเรื่องของการปรับราคาค่าโดยสารแล้วเนี่ยอยากให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำอยากให้ปรับค่าแรงขึ้นให้หน่อย ขึ้นให้ตามความเหมาะสม เพราะว่าค่าครองชีพในปัจจุบันนี้มันมีทุกอย่างที่มันแพงไปหมดเลย ทุกวันนี้เหมือนทำงานหาเงินมาเติมน้ำมันเพื่อมาทำงานอาสะท้อนเหมือนกับคุณก้องห้วยไร่เลยนะคะสำหรับพี่ผู้หญิงท่านนี้ ทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปสอบถามผู้โดยสารหลายราย ถามว่าเขาเข้าใจไหมล่ะ ในการที่มีการปรับราคาค่าโดยสารครั้งนี้ขึ้น เขาก็บอกว่าก็อย่างน้อยก็ดีนะ ปรับขึ้นก็เข้าใจอยู่ ปรับราคาขึ้นก็ยังถูกกว่าการไปใช้รถยนต์ส่วนตัวนั่นเองนะคะ การใช้รถส่วนตัวเขาก็บอกว่าเขาก็ยังคงต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่พอเป็นอย่างนี้เข้าใจทั้งผู้โดยสาร เข้าใจทั้งผู้ประกอบการนั่นเองนะคะ เรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยุคแบบนี้นั่นเองนะคะ
อืมอ่ะก็เห็นใจทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้โดยสารนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
หลายๆภาคส่วนนะคะก็เดือดร้อนนะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ